สวัสดีครับพบกับแตกดังโป๊ะคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นสั้น บี ที ซี นะครับผม มาเล่นสั้น บี ที ซี นะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับผม ทีนี้นะครับ บี ที ซี ผมมองภาพรวมจาก อ่า สี่ชั่วโมงนะครับ ก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับผม เป็นเทรนขาลงอยู่ แล้วก็ มีการ พักตัวอยู่ในกรอบนะครับ พักตัวอยู่ในกรอบนี้นะครับผม อ่า โอเคนะครับ พักตัวอยู่ในกรอบ แล้วก็อาจจะยกนะครับผม แต่ ผมก็ยังให้เป็นมุมมอง ขาเซลล์อยู่นะครับ ทีนี้นะครับ เรามาเล่นสั้นกันเลยก็คือไปที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตามแผน ของเรานะครับ ก็คือเทรดกรอบราคานะครับ อ่า ทำให้มัน ใหญ่ๆไปเลยนะครับ ก็ ทีนี้นะครับ ก็มาหาแนวต้านนะครับ ปัจจุบันนะครับ แนวต้านปัจจุบัน แล้วก็แนวรับ ปัจจุบันล่าสุดนะครับผม แนวรับแนวต้านล่าสุดนะครับ ผมให้ตรงนี้นะครับผม อ่า ย่อเล็กๆเพื่อดูซ้ายมือนิดนึง อ่า โอเค ใช่นะครับ มีตรงนี้นะครับ สัมผัสตรงนี้ แล้วก็แนวต้านก็แถวนี้นะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ ซูมไปที่ เอ็ม สิบ ห้า นะครับ เอ็ม สิบ ห้า แล้วก็แบ่งนะครับ ใส่ ราคาเข้าไป แบบนี้นะครับ เอาเป็นสีเหลือง โอเคนะครับ ก็ได้กรอบนี้นะครับ กรอบนี้ขึ้นมา อ่า กรอบนี้นะครับ วิ่งอยู่ในกรอบนี้ทั้งวันแล้วครับ ผมไม่ไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอให้มันเป็น เป็นกรอบแบบโล่งๆ อ่ะ โอเค ก็คือ เข้าซื้อนะครับ เข้าซื้อ แล้วก็ เทขายนะครับ แล้วก็มีการเข้าซื้อตรงราคากลางอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เทขายนะครับ แล้วก็หลุดราคากลางมาที่เดิมนะครับ ซ้ายมือก็บอกนะครับ เข้าซื้อครับผม แล้วก็ เข้าซื้อตรงนี้นะครับ ขึ้นไปนะครับ ก็มีการเทขายนิดหน่อย แล้วก็ ตอนนี้ อยู่ด้านบนนะครับผม ตรงนี้ก็มีการเทขายลงมานะครับ อ่า โอเค ก็ไป time frame เอ็ม ห้า นะครับ เราไปดูด้านในครับว่าน้องเขากำลังทำอะไรอยู่ ก็ลองเห็นแล้วก็คือ trend line นะครับ ขาขึ้นไปนะ trend line ขาขึ้นนะฮะ อ่า ก็ใส่ราคากลางของ trend line เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ตรงราคากลางนี้ก็สามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้นะครับ จุดที่จะเข้าทำกำไรนะครับ ก็คือ จุดนี้เราได้มาแล้วเนาะจุดนี้ก็คือ รับของกรอบใหญ่นะครับกรอบนี้นะครับ ก็ เข้า buy จุดนี้นะครับผมแล้วก็ จุดนี้ก็อาจจะเข้าได้นะครับ แต่บางคนก็ไม่เข้านะครับ เพราะยังไม่ชัดเจน แล้วก็จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็ใช่นะครับผม ตอนนี้นะครับ ก็คือ test ราคากลางไม่ผ่านนะครับ test ราคากลางไม่ผ่านก็อาจจะ มีสิทธิ์ที่จะ ทิ้งตัวลงมานะครับทำเทรนลงมาข้างล่างประมาณนี้นะ ทำเทรนขาลงลงมาข้างล่าง เห็นภาพนะครับผม โอเคนะครับ ขา sell นะครับ เพราะว่าเราเล่น เราจะเน้น sell ใช่ป่ะครับ เพราะว่ายังยังคิดว่ามันเป็นเทรนขาลงอยู่ อ่าคิดว่าเป็นเทรนขาลงอยู่ก็คือ เราจะไม่เข้า buy นะครับ เราจะ เข้า sell ก็คือจุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ sell สองจุดนะครับ พอถึง รับ trend line ก็ปิดทำกำไรนะครับ ถึงรับ trend line ปิดทำกำไรถึงรับ trend line ปิดทำกำไรนะครับ เดี๋ยวถ้าน้องขึ้นมาจุดนี้นะครับ อาจจะเลยกรอบไปนิดนึง แล้วก็เข้าออเดอร์ sell อีกรอบหนึ่ง เอส แอล สั้นๆครับ ถ้าหลุดไปก็ปล่อยครับผม แต่ถ้าเทยาวก็อาจจะได้เยอะนะครับผมจุดนี้ อันนี้ก็คือการเล่นสั้นในกรอบราคานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ แหล่งทำเงินเลยนะครับ อ่าโอเค ตรงนี้คือแหล่งทำเงินสวยๆเลยนะครับ ได้หลายจุดด้วยนะครับผม อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการแนะนำการเล่นสั้นของ บี ที ซี นะครับ เล่นในกรอบนะครับ ตาม trend line นะครับ ก็มีจุดเข้าอยู่หลายจุดนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ